เมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อ ขนมจีนหมดจับ นี่เลยครับ เมนูนี้แกงเขียวหวานฟักไก่ครับ เข้มข้นเข้มข้นเลยสูตรนี้ ตั้งกระทะครับ กะทิ 500 ml พริกแกงเขียวหวานอีก 100 กรัมครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ จะเพิ่มสีสันขึ้นมา กะปิอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ เริ่มผัดให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเป็นการทำให้แกงเขียวหวานของเรามีสีสันที่สวยงามมากขึ้นนะครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ สีสันของพริกแกงของเราจะออกมาสีสวยมากๆครับ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลากับเขาหน่อย สีสันของเครื่องแกงของเราก็จะสีออกมาสวยมากๆครับ เริ่มเข้มข้นแล้วครับ กะทิก็เริ่มแตกมันขึ้นมาแล้ว น่องติดสะโพก 800 กรัมครับ ใส่ลงไปเลยครับ ค่อยๆเคี่ยวไปครับ รอจนเนื้อไก่ของเราสุกได้ที่แล้วนะครับ ใช้ฟัก 100 กิโลครับ เทลงไปเลย ฟักที่เลือกใช้เป็นฟักแก่นะครับ หากดูไม่เป็นก็ถามแม่ค้าได้เลยครับ ให้เขาแนะนำเลยครับ ฟักแก่เป็นยังไง ค่อยๆคนทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ แล้วเชฟก็จะเติมหางกะทิลงไปอีก 700 ml ครับ รอจนกว่าฟักของเราจะสุกนะครับ ฟักก็จะมีความใสขึ้นมานะครับ ลองสังเกตดู ฟักของเราเริ่มสุกได้ที่แล้วครับ น้ำเดือดปุดๆเลย เชฟก็จะมาใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ เกลือ 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ ใบโหระพาเพิ่มความหอมครับ พริกชี้ฟ้าแดงลงไปตัดสีเพื่อความสวยงามครับ แกงเขียวหวานเข้มข้นเข้มข้นครับ เป็นเมนูที่จะทำกินกันทั้งทีต้องทำกันเป็นหม้อๆอย่างนี้ครับ ตักราดกินกับขนมจีนนะครับ หยอกน้ำปลาไปอีกเล็กน้อย โอ้โห หรือจะเป็นข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียว ก็ไม่ผิดนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้